สวัสดีครับสำบายดีพี่น้อง นี่มาพบกับพ่อกับหมอมเซโนกันแล้วพี่น้องเอ้ยปะ โอ้ภาพสวยงามพี่น้องเอ้ย ถือว่าบรรยากาศงามคักเลยเด้อพี่น้อง ไฮไลท์น่าจะป้ายโฆษณานี่บ่ สวยมากเลยครับครับ ภาพของเมืองไทยครับ สวยมากเลยครับผม ว้าว ไปเอาภาพไปชม คนกัน คนเยอะมากเลยครับว้าว ยาวอ้อมข้างบนที่ ที่บ่อ้อมเดินนะครับเป็นสกายวอล์กหรือว่าอันนี้ห้างอะไรพันทิพย์หรือเปล่า ไม่ใช่พันทิพย์พำทองพี่น้องขอโทษขออภัยพี่น้อง บรรยากาศถือว่า สวยงาม สวยงามแฮงครับผม ว้าว นี่จะเป็นศาล ปู่ตาครับ สวยสวยสวย ว้าว ว้าว วิวมุมนี้สวยมากเลยครับ ว้าวสวยมากเลย อืม บรรยากาศคือเป็นตา พา เมียมาเที่ยวเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ว้าวว้าวพามาชม บรรยากาศครับช่วงนี้ คนยังสิบ่หลายครับเพราะว่ายังบ่ค่ำปานใดถ้าเป็นช่วงกลางคืน คนอาจจะหลายหน่อย รถไฟฟ้าพี่น้อง รถไฟฟ้า เอาพาย่าง เบิ่งชมบรรยากาศ สกายวอล์ค ถือว่าเป็น แลนด์มาร์คเลยครับ ว้าว ถือว่าได้มาอีกรอบนี้ก็ถือว่า คุ้มค่าพี่น้อง หมออ้อมชอบมากเลยครับ ขออนุญาตเว้าภาษาไทยแหน่ภาษาลาวแหน่เด้อครับเด้อ อ๋อ สวยมากเลยครับ กลับมาแล้วครับผม อืมนักท่องเที่ยวกำลังกลับมาคือเก่าครับบ่มีหยังครับ ถือว่า เศรษฐกิจประเทศไทย คึกคื้นคึกคื้น ครับชมด้านหน้าครับ ก็สิบ่ค่อยเห็นหน้าบ่อ้อมปานใดเด้อครับบ่อ้อมบ่ค่อยถนัดเว้าแต่หน้ากล้อง หลังกล้องบ่อ้อมยามเลยครับ เออ ป๊า ภาพมุมนี้ถือว่าสวยงามมากเลย อ้อมย่างยังบ่ทันฮอดซ้ำพี่น้องเอ้ย ว้าวว้าว สวยมาก ตามพื้นเพิ่นจะ เป็นอัน สีสันนะครับทำเป็นสีเนาะสีนี้ เขาเรียกว่าอะไรครับนี่ เห็ดระโงกบ่พี่น้องก็คือเห็ดระโงก แล้วรถไฟฟ้าครับ ถือว่า นักท่องเที่ยว มาหลาย เพิ่นเฮ็ดวางให้นั่งพักผ่อนนั่งถ่ายรูปนั่งแบบชิลๆถือว่า เพิ่น ตัดสินใจถูกครับที่ทำสกายวอล์กนี่ ว้าว อืม ไป ลงไปส่งบ่อ้อยังบ่ได้เข้าห้างพี่น้องเอ้ย ถ่ายมุมนอกให้เบิ่งก่อนถ่าย ถ่ายด้านนอกให้ดูก่อนครับผม ว้าว มุมนี้พี่น้อง ว้าว ภาพท้องถนน ถือว่าสวยงามหลาย เดินยังไม่ กี่รอบเพิ่งได้รอบเดียวครับเนี่ย นี่ก็เดิน รอบแรก จะไปดูพาไปดูภาพ มุมสูงสามร้อยหกสิบองศาไป ทีมงานไปใส่เบิดแล้ววะทีมงานบ่อ้อมไปใส่เบิดแล้วเนาะบาด ว้าวพี่น้อง ไป BAO AOM จบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง BAO AOM Channel เด้อครับ สวัสดีครับ สำบายดีพี่น้อง